วันนี้นะคะเราไม่ได้มา unbox อย่างเดียวนะคะ เรามีของมาแจกด้วย
ว้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รันค่ะ
Pee ค่ะ
หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะคะ
ใช่ ไม่ได้มาเจอเพื่อนๆเลย
ใช่ วันนี้นะคะ เห็นกล่องแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าเรากลับมา unboxing กันอีกแล้วนะคะ
깜짝 이야 너를 보면 입이 벌어져 활짝 눈부신 빛에 눈이 멀어 내 발짝 또 네 생각을 하고
มาพูดถึงสิ่งที่เราสั่งกันมั่ง เราสั่งเราสองคนเนี่ยสั่งเหมือนกันเลยนะคะ ออเดอร์ในกล่องนี้ของเราสองคนเป็นเหมือนกัน
จะมีอัลบั้มหนึ่งเป็นของ วาย จี แล้วก็อีกอัลบั้มเป็นของ
K-Town นั่นเองก็คือแปลว่าจะได้ของแถม
ใช่ ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนั่นเอง
อ่า เอ่อตอนเราสั่งอ่ะ เราสามารถเลือกลำดับของแถมได้ด้วย
อืมใช่เลือก member ที่เราต้องการให้เป็นของแถมได้นะคะ
ใช่ ใช่ ซึ่งเราก็เลือกไปทั้งหมด หกลำดับนะคะ
หกอันดับนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าจะได้ลำดับหนึ่งหรือเปล่า
หนึ่งหรือว่าสองสามสี่ห้าหกนั่นเอง
ใช
ส่รุปได้ลำดับที่เจ็ดค่ะ
ค่ะ โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะกล่อง TREASURE Chapterthree กันเลยดีกว่าค่ะ
เย้ ตื่นเต้นมาก
미친 것 같아 터질 것 같아 너 때문에 위험해지 비상사태 터질 것 같아 너 때문에 널 좀 더 원해 I want it want some more Yeah 넌 내
ค่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม
แล้วตัวอัลบั้ม
เป็นครั้งแรกที่ ที่เราเห็น bubble สีน้ำเงินอะ
ว้าว
เออ อุ๊ย
เราพยายามไม่มองนะว่าได้ใคร
ค่ะ ก็แกะกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมี
อัลบั้มสองอัลบั้ม แล้วก็โปสเตอร์
ใช่ทั้งสองเวอร์
แล้วก็จะมีของแถมของ วาย จี หนึ่งอัน แล้วก็มีของ K-Town อีกหนึ่งซองนะคะ
ใช่
และที่สำคัญเรามีของแถมจากทางร้าน Q Shop ด้วยเขาใจดีมากเลยแถมอะไรมามันเหมือนรูป
คือตอนนี้ โอเค หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
따다
เอ้า เป็นสติกเกอร์
อ่า เป็นสติกเกอร์
เฮ้ย เฮ้ย น่ารักอ่ะ
น่ารักมากเลย
เอ้ยพี่
อันนี้เป็นแบบให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้เป็นเหมือนชื่อทำเป็นเท่ๆเลยนะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เป็นชื่อของ member ทุกคน
ใช่
และอีกอันนึงน่ารักมาก อันนี้น่ารักมาก
เฮ้ยมันคือสติกเกอร์ character line ของ
character line นะคะของ TREASURE นะคะ
TREASURE นะคะ
นี่ที่ทุกคน member แต่ละคนออกแบบเอง
น่ารักมากเลยก็ต้องขอบคุณร้านด้วยนะคะ ที่แถมของแถมน่ารักแบบนี้มาให้เราสองคนนะคะ
นี่ไม่ได้แค่ได้แค่อัลบั้มนะคะ ยังได้ของแถมเพิ่มเติมอย่างนี้ด้วยเอาไปแปะ
สติกเกอร์น่ารักแบบนี้
ไอผง iPad แปะสมุดโน้ตอะไรได้หมดเลย
ใช่
อ่ะ
อ่ะ ที่สำคัญของแถมทีเด็ดของอัลบั้มนี้ก็คือของแถมจาก
ถึงเวลาสำคัญแล้ว
วาย จี แล้วก็ K-Town นะคะ
อ่า
หนึ่ง สอง สาม <laughs> เดี๋ยวไม่ <laughs> ไม่ได้หยิบเคทาว
เอา เราหยิบเคทาวของเรา
พี่โย
เคทาวเราได้จีฮุน
โทษทีค่ะ อันนี้ของรันเป็นของแถมจาก วาย จี นะคะ เป็นพี่เสือโยชิ ในที่สุดก็ได้เมนทั้งสองนาง
ต่อไปนะคะ
ของพี่ก็จะเป็น วาย จี ของรันเป็น K-Town นะคะ
สลับกันนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
อื
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อ นี
สรุปก็คือ
่ ก็คือต้องแบ่งกันนะคะ จะต้องได้ อันดับหนึ่งและอันดับสองใช่
ลำดับสองใช่
ลำดับสองที่พี่เลือกไปคือแจยอกนั่นเองหุยแต่แจยอกรูปนี้คือดีมาก
ลำดับสองที่รันเลือกไปเป็นจงวานนะคะ
เป็นสองด้านนั่นเองนี่
ก็คือได้สองสองเมนเลย
ด้านนี้ ก็จะได้ของแถมทั้งหมด
สาม
คนละสามใบนะคะ
ใช่
มีเคทาวสองใบ
ค่ะ
แล้วก็ วาย จี อีกหนึ่งใบ หน้าหลังเนอะ
ก็เป็นของแถมทั้งหมด
นะคะ
ของอัลบั้มนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็เราแกะอัลบั้มออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง
ใช่แล้วค่ะ
Black Version แล้วก็ White Version ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าของแต่ละอย่างที่ได้มามีอะไรบ้าง
ใช่ แล้วก็
เริ่มจาก
เริ่มจากโปสเตอร์ก่อนเลยที่เราได้มาสองคนละสองอันนะคะ
เรามาดูอันนี้ก่อน Black ก่อนละกัน
Black Version
ว้าว โอ้โหย
คือธีมชุดดำคือแบบขายได้ตลอด
ใช่ แล้วอันนี้ไปถ่ายในเหมือ่นไปดูเบื้องหลังมา
ใช
เขาเหมือนไปที่แบบสวนที่เป็นแบบพฤกษศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบนี่เป็นข้างหลังก็เลยเป็นแบบต้นไม้ใบหญ้านะคะ
ทุกคน charisma คือแบบ
หล่อมาก
ดีมาก
เรามาดูด้านหลังกันดีกว่า
ซึ่งเป็น White Version โอ้โห
ดูขอดูก่อน อืมโดยองน่ารักจัง
โอ้ย พี่โยหล่อมาก อันนี้เป็นสปอนเซอร์นะคะ เจลลี่ค่ะ
สปอนเซอร์โดยซื้อเองค่ะ
<laughs> เป็นรสองุ่นนะ คือมันเป็นของเกาหลีอ่ะ ก็แบบซื้อมาไม่ได้คาดหวังว่าจะอร่อยหรืออะไรเห็นมันน่ารักดี
แต่สรุปรสชาติก็คือ
ดี
ดีเหมือนไปกินที่เกาหลีเลย
ใช่ เจลลี่เดย์นะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราให้ดูรูป member แบบสุ่มละกันเนาะ
อ่า ได
อ่า member ละหนึ่งรูปทั้งเวอร์ชัน
้
Black แล้วก็ White นะคะ
พูดถึงตัวอัลบั้มข้างนอกก่อน
อืมอืม
นี่ก็จะเป็นเหมือนที่เคยเป็นมาทั้ง chapter วัน chapter ทู chapter three ก็เป็นเหมือนเดิม สีก็คือถ้าเป็นแบบ white version ก็จะเป็นสีที่ดูแบบสดใสสดใสเป็น matte matte ด้านๆนะคะ
ใช
แต่ว่าถ้าเป็นแบบ
่
black version ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมค่ะเป็นแบบ
Black เป็นแบบโฮโลแกรม
อ่าโฮโลแกรมนะคะ
อ่า
มีความมันวาว metallic metallic หน่อยๆนะคะ
แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือไอคอนตรงนี้นี่เองค่ะ
อ่า นี่เป็นรูปสำหรับ
ใช
chapter three เป็นรูปสายฟ้านั่นเอง
่
เกรี้ยวกราดมาก
ใช่ ก็จะมีทั้ง chapter หนึ่ง ก็จะเป็นเพชรนะคะ แล้วก็ chapter สอง เป็นหัวใจ
ใช่
อ่า โอเค เรามาเริ่มเปิดอัลบั้มกันเลยค่ะ
너를 보면 입이 벌어져 활짝 눈부신 빛에 눈이 멀어 내 발짝 또 네 생각을 하고 있지 매일 밤 천국의 향기 맡아 날아올라.
모든 게 완벽한 오늘이 바로 네 day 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 day. 둘만의 비밀을 만들어보자 my baby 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 baby. 자연스레 난 널 리드하는 리더가 돼. 사실은 널 보면 떨려. 긴장이 날 굳어버리게 만드는 멜로디. 너만 보면 놀라 감탄해. 너의 곁으로 어디든 달려가. Running, running. 그래 나야. 겁먹을 필요 없잖아. 내 손 잡아. 무조건 날 믿어. You know what I'm saying. 그래 지금 그 눈빛으로 나를 쳐다볼 때 터질 것 같아 너 때문에. 지금 내 심장이 미친 것 같아.
สุ่มจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรูป member ในอัลบั้มนะคะอ่าดูกันแล้วนะคะ ชอบเบอร์ไหนก็อย่าลืมไปอุดหนุน TREASURE กันด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ของแถมในอัลบั้มกันเลยค่ะ โอเคเราได้เหมือนกัน
ใช่โฟลเดอร์โปสเตอร์ทั้ง Black Ver แล้วก็ White Version จะเหมือนกันนะคะ
โอ้ยอันนี้น่ารักอะทำไม รู้สึกเหมือนไม่เคยเห็นแอคนี้เลยอะยิ้มแย้มแจ่มใสขนาดนี้
อุ้ยอันนี้น่ารักจริงๆนะเนี่ย
จริง ทุกคนแบบ
โอ้ย
สดใสอะ
อาอาซาฮี
เออ
อาซาฮียิ้ม โอเค ยิ้มรู้เรื่อง
ด้านหลังก็จะเป็นฉากเหมือนแบบหลังคาโกดังนะคะ
ยิ้มแล้วนะ
จองอูคือแบบหัวเราะร่าเริงมาก
น่ารักอ่ะ ดูหัวเราก็เป็น character ของตัวเองเนาะ
ใช่ อันนี้ก็แน่นอนนะคะ เปิดมาสามอัลบั้มก็ได้โฟลเดอร์โปสเตอร์ทุกอัลบั้มเลย
ว้าว
ใช่ เป็นรูปรวมนะคะ
อันนี้น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะมาลุ้นอะไรกันก่อนนี้คะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของสำคัญที่สำคัญมากๆ
ใบใหญ่สุด
ใช
นั่น่ก็คือ
โฮโลแกรมนะคะ
โฮโลแกรมนั่นเอง
การ์ดโฮโลแกรมใช่
พร้อมยัง
โอเค พร้อม หนึ่ง สอง สาม อาซาฮี
โดยองอาซาฮีมาบ่อยีมากในโฮโลแกรม
อาซาฮ อาซาฮี ตั้งแต่ chapter หนึ่ง แล้วนะ
โดยอง
chapter สองพีก็ได้อาซาฮี
อาซาฮีเหมือนกัน ได้เหมือนกัน
ไหนขอดูหน่อย อ
อุ้ยหล่อื
ม อุ้ย
แต่รูปนี้โดยองก็คือแบบอีกมุมของเขานะ
โดยองดูเหมือนจุนกูมากรูปเนี้ย
ดูแบบมีความโต
โห
คาริสมาจิกแรงมากรูปนี้
อาซาฮีแบบ
อาซาฮีคือด
เป็นคนที่โพีสเก่งอยู่แล้ว
เย้เรายังไม่มีโดยองในแบบโฮโลแกรมเลย
เอ๊
เราจะดู first edition กันก่อนนะคะ จะได้สำหรับคนที่สั่งอัลบั้มรอบแรก
รอบ pre เท่านั้น
ใช่ไหมรอบ pre รอบ pre
อ่า โอเค first edition นะคะหนึ่งสองสาม
ไม่รู้นะเนี่ย
เฮ้ย เหมือนจองวาน
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
พี่ซอกเหรอ
พี่สอกปะ
หนึ่งสองสามจองวาน
พี่ซอกมาสักที เราไม่เคยมีการพี่ซอกเลย
จะบอกว่า ไม่เคยมีซอกเหมือนกัน โอ้ยจองวาน
พี่ซอกเราได้ตอน chap สองเป็น holo อุ้ยแต่ว่าได้การ์ดแล้ว first ed ด้วย
แหมเมนเรานะคะ สุดท้ายก็มา
เย้ดีใจได้พี่ซอกสักทีอ่ะ
สักที First Edit นะคะ
อืมอ่ะพร้อมยัง
หนึ่งสองสามอาซาฮีโอ้ยพี่ซอกพี่ซอกมาอีกแล้ว
พี่ซอกดีใจดีใจคือจริงๆแบบพี่ซอกน่ารักมาก
อาซาฮ
ไม่เคยได้เลย
ี อาซาฮีมาเก่งมาก เฮ้ย อาซาฮีรูปนี้ดีมีาก
รูปนี้ด นี่พี่ซอกชูสองนิ้ว น่ารัก
อาซาฮีนะคะ มาทั้งโฮโลแกรมแล้วก็การ์ดเลย
โอ้ยรอบนี้คือได้พี่ซอก มีรอยหน่อยๆอีกแล้ว
อืม
แต่ก็
แล้วก็ด้านหลังการ์ดรู้สึกจะเป็นลายมือของ member เลยนะคะ
นี่เป็น
ใช่ เขียนว่า I treasure you นะคะ
ลายเซ็น I treasure you โอ้ยวันนี้เราจะได้ใครมั่งเนี่ย
เลิศ
พี่ซอกไปแล้วสองใบเนี่ย
อาซาฮีไปแล้วสองใบ
โอ้โหการจะหลุด
โอเค ก็เหลืออีกแค่
สรุป สรุปไปหยิบ bookmark <laughs> ที่ข้างหนังสือ
โอเคหนึ่งได้ยังหนึ่งสองสามโยชิ
จีฮุน
เฮ้ย
อุ้ยรูปนี้น่ารักมาก
เฮ้ย
อุ้ยรูปนี้ดีมาก
พี่โย ชิยังไม่เห็นพี่โยชิแกดวงแบบเปิดมาก็คือได้เมนทุกอัลบั้มเลยอ่ะ
โอ้ยด้านหลังก็จะเขียน
ก็เป็นลายมือ
I treasure you นะคะ
โยชินะคะ อ่ะ เลิศได้เมนทั้งสองคน
อันนี้ก็คือได้แต่ leader นะคะ รอบนี้
โอ้ย มาค่ะ ใบสุดท้ายแล้วเนาะสำหรับการ์ด
พร้อมยัง
<laughs> หนึ่งสองสาม จังฮารุฮารุโตะ
อุ้ยได้ฮารุโตะอ่ะ
ฮารุโตะ ฮารุโตะ
จองฮวานมักเน่
อุ้ยข้างหน้าจะเป็นยังไงอ่ะ โอ้โหฮารุโตะ
โอ้ยรูปนี้คือแบบ มือใหญ่จังเลยนี่ นี่
เฮ้ยรูปนี้จองวานเท่มากใช่
ดีจังเลยอ่ะ
ฮารุโตะนะคะการ์ดแถมของเรา
โอ้ยสรุปเราได้พี่ซอกสองใบ แล้วก็จีฮุนหนึ่ง จองฮวานหนึ่งนะคะ
สำหรับเรานะคะ อาซาฮีสองใบ โยชิ ฮารุโตะ แล้วก็จองวาน
อือฮึ
โอ้ย บอกเลยว่าเป็นการเปิดที่ประทับใจมาก อุ๊ยเธอ ญี่ปุ่นก็คือมาสามคนเลยอะ
รอด
เลิศ
อ่ะ แล้วก็จะมีของแถมอย่างอื่นนะคะ
ใช่
แน่นอนค่ะ ของแถมก็จะคล้ายๆกับ
เหมือนกันเลยเหมือนเดิมใช
Chapter วันกับ Chapter ทูนะคะ
่
จะมีเป็น
เป็นใช่เป็นที่คั่นหนังสือ
bookmark นะคะ ที่คั่นหนังสือนี่ อันนี้เป็น black version ก็เป็นสีดำ
อันนี้เป็นไว้นะคะ สีขาว
นะคะ แล้วก็จะมี
สติกเกอร์
สติกเกอร์ black version ก็จะเป็นวงวงกลมแบบนี
ค่ะ White version ก็เป็นระเบิดแบบนี้นะ
้
หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มันลักษณะเหมือนระเบิดเลย
ไม่ใช่รูปสายฟ้าเนอะไม่ได้ความเป็นสายฟ้าเนอะ
เออไม่ไม่ใช่อ่ะ มัน ค่ะ
และสุดท้าย
File TREASURE นะคะ
ซึ่งวัยรุ่น
เป็นการ์ดขูด
คอทรายนะคะ
ใช่
แต่กว่าจะมาถึงเราเขาก็คอกันไปจบแล้วนะคะ
จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็นี่ก็เป็นของแถมทั้งหมดของอัลบั้มทั้ง White แล้วก็ Black Version นะคะ
Black version นะคะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการแกะอัลบั้มทั้ง Black แล้วก็ White นะคะ ในเอ่อ TREASURE Chapterthree เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะเราไม่ได้มา Unbox อย่างเดียวนะคะ เรามีของมาแจกด้วย
ว้าว
แต่ว่าเรามีกติกานะคะ ในการที่จะแจกของให้สำหรับสองผู้โชคดีเท่านั้นนะคะ
ค่ะ โดยที่คุณผู้ชมทั้งทุกคนเนี่ยจะต้องตอบคำถาม
ใช่ โดยการมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ
นะคะ
ค่ะ คำถามมีอยู่ว่า
ตอบมาว่าเมนของเราสองคนเนี่ยคือใครค่ะ
ใคร ค่ะ ส่วนของรางวัลนะคะ ก็เป็นอันนี้เลย
ว้าว เป็น cup sleeve นั่นเองที่ครอบแก้วนะคะ
ใช่นะคะ ก็มีให้ทั้งหมดสองคนนะคะ คนละหนึ่งชิ้น ค่ะ ก็ถ้าตอบถูกเดี๋ยวเราส่งไปรษณีย์ไปถึงบ้านให้เลย
เย้ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะคะ
ค่ะ ใช่ เป็น cup sleeve เอ่อพี่พี่เสือแล้วก็น้องจองวานนะคะ
วันนี้นะคะ สนุกมากเลยที่เราได้แกะ Unboxing เนี่ย
ใช่
ได้เมนมาหรือเปล่านะ ต้อง
ได้จริงๆสนุกตรงที่ได้กลับมา unbox อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากที่ห่างหายกันไปตั้งแต่อัลบั้มแรกเนาะแต่เราก็ยัง
อ่า อัลบั้มสองก็ยังไม่ได้มา
ติดตามแล้วก็ซื้อทุกอัลบั้มของ TREASURE เลย ใครที่เป็น TUEMAE นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตาม TREASURE ต่อไปด้วยนะคะ
นะคะ แล้วใครที่กำลังอยากได้อัลบั้มนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ที่ร้านที่เราสั่งมาก็คือ
ค่ะ
Quill Shop นั่นเอง Q
ใช่ค่ะ
U I L L แล้วก็ S H O P นะคะ หรือว่าสามารถหาซื้อได้กับ
ค่ะ
เอ่อ วาย จี Select Thai นะคะ
ตัวแทนจำหน่ายใช่ของ วาย จี Select วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูคลิปเราจนจบนะคะ
ค่ะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย